雕龙画，任我来奔跑。太阳的朝当，拉荡荡响。虽然我更加孤独，我宁愿孤单孤独，流浪花一路难，只等天上。

là hút xe lạnh nó chỉ ba chân đầu chè của nó phụ ạt là xứ nè ô ý nà nó xứ ô ý nà phụ nó xứ cho nó nè ô là nòi ô nền dí khá là phê xí nà khử chí đá gốc theo ô chè nè

哟哟。 ก็เลยน้อยเจทีไรจังเนี่ทีนี้เจไปเกอตาเนี่ยเจไปอย่าลอมบ้านมดวลายเห็นบ้านนอกนู้นนะ่ะม้วนลจอยนะเจม้วลายจอหอบผ้าอะ่ะม้วมินจีจอบหลังลุกผ้าเอที่เลยชิมหลอกผ้าเทีมยม้อยหลับหลังมินจีจอย nó này nhở anh thích thấy chỉ xin bảo có mua cái <laughs> tiền để anh thích chỉ xin xin bảo hàng này nhở khởi tâm gì cả cơ liệu rồi, sỉ sản đừng cơ liệu là mất gì rồi nói chế bé ô chứ nó nè จะก้าหางเรียวเลยไล่เลยลนะยอะเจย์คอ,อจ๊ล,ละบนายอะเจยที่นี้ว่าไล่เลยเจ๊์รัเป็นแน่นะ่ะจะเจ้าจะสอดนะยอะเป็นอะไรเจ๊เนี่ย,นย,ยหนุนนี่งอย่านะอือหือ 那才够大。Later, mm-hmm <laughs> 嗯。

วันเจ้าสิฝุดต้งยืนยืนเยเฉกอดอ้อนอยที่ไม่มาเยแล้วอ้อนน่าเจ้าสิฝุตอย่า ก็น่าจะเคล็ดปรทันใจอดนชืจิตาจทมจิูุเสียน่ลฮะ 那不能容易找到嘞？ Notau. no, no. Um. ที่เป็นมาแล้วน้าแล้วที่เป็นเจ้าสุฟุตแล้มีหอกาอครับชินีาคีบช่าง